การท้องผูกเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเป็นแน่แนเลยแต่ถ้าท้องผูกเรื้อรังนอกจากจะสร้างความรำคาญใจความทุกข์ทรมานใหกกว่าคนที่เป็นแล้วเชื่อไหมคะมันยังเป็นจุดเริ่มต้นของความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ซึ่งเป็นหนึ่งใน5ของมะเร็งที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุดด้วยค่ะปัญหาท้องผูกจึงเป็นปัญหาที่ไม่ควรมองข้ามเลยวันนี้นะคะนิ่มเลยมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการท้องผูกมาแนะนําให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะนั่นก็คือ ไฟโตว,วีค่ะไฟโตว,วีนะคะมีส่วนประกอบสําคัญดังนี้ค่ะส่วนประกอบตัวแรกนะคะตัวไคโตซานค่ะไคโตซานของเรานะคะทํามาจากเปลือกหอยกระดองปูค่ะทําหน้าที่เหมือนตาข่ายค่ะช่วยดักจับไขมันในทางเดินอาหารกับเราและช่วยนะคะลดการดูดซึมของไขมันในกระแสะเลือดช่วยควบคุมไขมันควบคุมน้ําหนักค่ะส่วนประกอบต่อมานะคะก็คือสารสกัดจากต้นอัลฟาฟาค่ะสารสกัดจากต้นอัลฟาฟานะคะ มีหน้าที่ในการดูดซับและขจัดสารพิษในกระแสเลือดและในร่างกายเราค่ะและยังช่วยนะคะลดสารพิษตกค้างในผิวหนังของเราด้วยค่ะทําให้เลือดเราสะอาดและก็ผิวพรรณเปล่งปั่งสดใสค่ะส่วนประกอบต่อมาค่ะก็คือใซเลียมพักค่ะใซเลียมพักค่ะเป็นไฟเบอร์จากธรรมชาติ100เอร์เซนค่ะช่วยในเรื่องของการเพิ่มกากใย,ยอาหารค่ะและตัวใซเ,เลียมพักนะคะยังสามารถดูดน้ําและพองตัวได้ถึง25เท่าทําให้อิ่มนาน และทําให้เราไม่หิวด้วยค่ะส่วนประกอบต่อมาก็คือผงกัวกำรรค่ะผงกัวกำรรนะคะเป็นไฟเบอร์จากธรรมชาติเช่นเดียวกันค่ะช่วยทําให้เราอิ่มนานนะคะและทําให้เราไม่หิวด้วยค่ะส่วนประกอบต่อมานะคะก็คือผงต้นข้าวสาลีอ่อนค่ะผงต้นข้าวสาลีอ่อนนะคะอุดมไปด้วยคอโรฟิลวิตามินและกรดอะมิโนโค่ะช่วยในเรื่องของการขจัดสารพิษนะคะในร่างกายและยังช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยค่ะ และยังมีส่วนประกอบอีกมากมายเลยนะคะที่อยู่ในไฟโตวีไม่ว่าจะเป็นผงสับปะรดผงสตรอเบอรี่ผงลัสเบอรี่ผงบูเบอรี่ผงต่างๆเหล่านี้นะคะสามารถช่วยเพิ่มวิตามินนะคะช่วยบำรุงในเรื่องของสายตาและผิวพรรณให้กับเราได้ด้วยและยังช่วยลดการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยค่ะไฟโตวี Fight ie, เหมาะกับทุกคนนะคะที่รักสุขภาพค่ะโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายนะคะขับถ่ายยากนะคะเพิ่มการขับถ่ายค่ะ เพิ่มกากใยอาหารนะคะและส่งเสริมจุลินทรีย์ดีในร่างกายค่ะและยังช่วยนะคะลดสารพิษค่ะคนที่ปัญหาในเรื่องของอาการอ่อนเพลียนะคะเหนื่อยง่ายมีกลิ่นปากมีกลิ่นตัวนะคะและยังช่วยลดการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะไฟโตวีของเรานะคะยังมีรสชาติกีวีนะคะรสชาติอร่อยกินง่ายด้วยค่ะวิธีการกินไฟโตวีค่ะ1ซองนะคะผสมน้ำา150 ML ค่ะและเพื่อให้ไฟเบอร์ในไฟโตวีนะคะออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดนะคะ กินน้ำตาลเพิ่มอีกหนึ่งแก้วนะคะทุกวันก่อนนอนนะคะตอนเช้านะคะหกถึงแชั่วโมงออกฤทธิ์เลยค่ะให้ไฟตัววีดีทอชช่วยดูแลระบบขับถ่ายของคุณนะคะขอบคุณค่ะ